สวัสดีค่ะ ไม่อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน นอน วันนี้ไม่ได้ไปไหนค่ะ ว่าจะลงไปหาหญิงเจี๊ยบก่อนนะคะ เสร็จหานางหมู่วานนะกับว่านางไปหาหมอนางว่า ก็เลยว่างๆว่าจะลงไปหานางสักหน่อยค่ะนอนค่ะนอนเวียกงานการสั่งนี้เฮ็ด ใครคะ แป๊บนึงนะคะ ไอ้ ลมอะไรหอบมาถึงห้องฉันเลย
คิดฮอด
เอาเถอะโบวัดอย่า
สบายดีเด้อ
เฮ็ดไอ้อย่า เอาซะ
เออ ถูก
ห้องจะเป็นนะมาได้ยังไงเนี่ย มันได้ไงอ่ะ
เหม็นความคิดฮอดเลยนะ
เดี๋ยวมันมีกลิ่นตุ่ๆนะฉันจะเอานี่ฉีดใส่เธอ
โอ้ยไม่นะโอ้ยไม่แกฉันไม่ใช่ยุงคุณต้องสต็อป
อันมีกลิ่นอับใช่ไหม
หยุดหยุด
โอ้โห
เดี๋ยวสิตายย้อนสเปรย์เราไม่ได้ตายย้อนกินนะ
ฮาร์ดวันนี้วันดี สาววันนี่บุกถึงห้องเลย
โดย
เธอมาในชุดอะไรใส่หมวกสีขาวเสื้อสีขาว
เขายังไม่ได้อาบน้ำ
ใส่ผ้าถุง
เขายังไม่ได้อาบน้ำบ้านข่อยไพ่ดับ เอาว่าสิมาหาอาบน้ำแถวนี้เบิ่งสุดที่ห้างมาแต่หาเห็ด
บ้าเหรอ เอาไปที่ห้องเอาได้ปะ
ได้ยิบหนึ่ง
เหรอ
โดย
ตกลงมาอะไรเนี่ย เอาเห็ดมาให้เหรอ
โบแล้วเคยมาหลีดน้ำนี่แล้วคิดฮอด
เหรอเดี๋ยวจะไปเปิดห้องรับแขกก่อนนะคะห้องแอร์นั่นแหละ
โดย
ไปอุ้ยวันนี้วันดีวันไรอะลมหอบมา เห็นละบ่ซื้อช่องนั่น สวัสดีพี่น้องเอ๋ย น้องวันเป็นบ้าผู้ค่ะ คิดหาซื้อช่องบ่พ่อค่ะไปย่างเลาะหาซื้อช่องเจ้าของอยู่ เห็นแล้วบ่ น้องวัน หาหน่อไม้ หาซื้อเจ้าของค่ะเรื่องของเรื่องเพิ่นสิมีช่องเป็นของเจ้าของแล้วก็เลยแบบว่าปรึกษาหารือกันค่ะ ฮะ แต่ว่าเจสีกาสมองเบอร์ไปเบิดละค่ะสิมานี่ไงกะ มา
พากันงงกับแขกอยู่เลย
พี่น้องคะตั้งซอยตั้งซื้อให้เพิ่นนะค่ะ เพิ่นอยากมีอัน แบบว่าซื้อทั้งแป๊บและกะวันหั่นนะค่ะ แต่ว่าบ่สิใส่ว่าจังใด แป๊บวัน แป๊บวันกันทะลักเอ้าเพิ่นสิไปขามฟัง บ่แม่นบิ๊กวันได้บ่แม่นบิ๊กวันกันทะลักได้
แป๊บวัน
แป๊บวัน หันษา ว่าไป
คิดบ่ออกสิบอกใจยังไง
สิไปบอก
แนมไปทางใดก็เห็นแต่งัวนั้น
กำมือ
โอ้
สิเกี่ยวกันยังกับงัวซื้อช่องเจ้าของ
ซื้อซองคิดบอกเห็นหมักผ่าเลยเฮ้ยแบบวันโคโคนัทเอาบ่เฮ้ย
อย่ามาลาย
ตอนนี้เริ่มบ้าแล้วขนาดนั้นแหละ
มักยมในภาษาอังกฤษเขานะก็
บอกนะพี่น้องบางน้องแบบภาษาอังกฤษอีกยังคะ
สิไปหาเอาซื้อตามหมากไม้เดี๋ยวนี้ผมต้องเพิ่นเอา
มัน
เป็นบ้าแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ เลยสิบ่ได้สร้างช่องกันยังบ่ทันได้แล้วบ่ทันได้อีหยังบ่ทันได้ยืนยันอีหยังอยู่
จักยังบ่ได้อีหยังเลยมันคิดบ่ออกอีเลย
หากคืนชื่อช่องนะบ่ออกค่ะ
ใช่ไปรถ
เฮ้ยนี่เหล้านี่เฮ้ย
อีกแล้วเล่าข่าวแล้วเกี่ยวยังมันบ่ได้มีข่าวนะฮะมันเบิดเลยนะ
เขาแล้วก็ไก่
ไหล
ไหลไหลไหลอยู่
อะไรยังไก่นะมันอะไรก็
ไหลไหลไหล chicken chicken ไหล
ไรชิคเก้น
ไหล chicken
ข้าวเหนียวไก่ข้าวไก่ แป๊บวันไรชิคเก้น
แต่สิไปเกี่ยวยังกับหมูหมาเป็ดไก่นี่แหละสู่โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยมันมาขึ้นยากเพราะว่า ซื้อช่อง
แต่ คิดมาแล้วเหรอมันจักมันเป็นมันลืมไหมแบบ
บอกว่าให้ใส่ที่ห้าแล้วก็จบ
เอาบ่
แป๊บวันบ้านโคก
ไม่ฉันไม่อยากอยู่โคก
ไม่อยากอยู่โคก
ฉันอยากเข้าอยากใช้โคกกระโดดซิตี้เนี่ยประเทศทำบุญ
โอ้ยบ่ได้แล้วนะสู
บอกว่าใส่ไปรถข้างว่า
ขนาดเขาก็สิตั้งซื้อช่องยังขึ้นยากป่านนี้บัดต่อไปกูสิ ตื่นมาสิบ่กูสิถ่ายคลิปอีหยังสิบ่ได้บ่อันนั้นพอแห้งบ่
เนาะ บ่มันก็บ่ได้นั่นดอก
เธอจะเฮ็ดให้มันวุ่นวายถ้าเฮ็ดให้มันง่ายๆอย่างง่ายๆมันก็จะได้ง่ายไปเบิด
แบบวันสบายๆอ่ะบ่
ยังให้เตะเขา
เอาง่ายๆ
แป๊บวันวันแป๊บวันสบาย
สบายเลยยังสิมาเฮ็ดยังสิมาเฮ็ดอันนี้อยู่
สบายบ่ต้องเฮ็ดหยังขนาดนั้น พี่น้อง
ขออนุญาตหัว
มัน สิเป็นแป๊บวันบ้าบอแล้วค่ะเนี่ยเนาะ
เนาะเอาบ่
แป๊บวันสายบ้าเหรอ
อย่ามาว่า
ไอ้กาบ้าตึ
มันจีบ้าแต่เฮา บ่ได้
แป๊บวันบ้าคนเดียว
ลงได้อะบ้าคนเดียว
โอ้ยรูปเผาแล้วนี่ไม่เอา
โย่ยก็มันหัวแหนๆอยู่ อุกอ่างดิ อาซอยเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยซอยเพิ่นนะค่ะ
แป๊บวันเสลิมจะสิซื้อวันเสลิม
ถูก เสลอ
เสลิมเอาเสลิมลูกลำยองหน่อยดิ
เอาดีๆเอาดีๆ
ต้นกุ้ง
ต้นกุ้งเกี่ยวกันยังอีต้นกุ้ง
ต้นขามไม่เคยพูดเนี่ยไปทางไหนก็เห็นแต่ต้นไม้ไหม
เอาดีๆ
ที่ชิบะอย่างใด
เพิ่งยังกับท่านได้ยืนยันจะได้ท่านอีหยังน่ะคือหาแต่ซื้อช่องนะกันยังเพิ่นวุ่นวายสหายะเลย
ขนาดว่าท่านได้อะไรได้นี่นะ โอ้ยมันก็ยากแต่ตอนทำอีดินแล้วเฮ้ยจนผ่านไปมันก็ผ่านมาแบบเราก็ไปหาถ่ายเท่าน้ำไหลนะมันก็ไหลไหล
ความคิด
เอามาจังผ่านเลยโมนี่
ฟังเอานะคะนางไม่ได้ถ่ายอะไรนะคลิปของนางนางจะไปหาถ่ายแต่แถวหมองน้ำไหลค่ะมันจะไหลลื่นเพิ่นว่า ก็สิได้ไปแต่ห้วยแต่ห้องแล้วแต่ละมือ
ไหว
ลงคลองพอแล้ว
เฮ้ย
เขาป้าเขาดงไปแล้วเนาะ
ไหลพอลงป่าคือนางสีบ่ไหวนะคะ โอ้ยสูสิได้ไปหาคุดมันอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะมาคืดกันอยู่นี่แหละ
แป๊บวันแป๊บวันแป๊บวัน
อ่ะกิน อ่ะสินอนถาเด้อซะ
เห็นอะไรวะ
อ๋อคิดนะ เอาส่งมันก็บ่ ไปเบิ่งหมอบ่ซะไปให้ไปเบิ่งไอ้นั่นเพิ่นมาเบิ่งดวงให้
บ่
คันน่ะมันคิดยากปานนั้น
เฮ็ดอะไรวะ
ลอยมาเห็นว่าก็ตั้งอีกไปยืนกันตึ๊ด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 อ้าวถ่ายคลิปลงนี่เป็นว่าก็มือเดียวผ่านฉลุย
อินดี้จบ
เนาะเขาไปคือยากแต่แบบ
เธอน่ะคิดให้มันยากอะนะมันก็สิจะยากแล้ว
ตัวเองคิดทำปวดสมอง
แบบวันยากพูดแล้วนี่
แม่กับพี่ยากเออ
แป๊บวันสบายสบาย
บอกเลยว่าสบาย
ชิวๆแป๊บวันชิวๆเออ
เออโอเค
เออ
ใช่แล้วซิว
เออมันชิวแล้วก็ชิว
เฮ็ดหยังกับซิวๆเนาะจังบ่ยาก ของซิว
เหม็นความ
ลงไปค่ะ
ๆเออ
แป๊บวันชิวๆ
โดยขอเช็ดเอาไปวันชิวๆเด้อแล้วก็คันไผคิดว่า
มีครับถ้า
ก็
กระจัง
แบบว่ามีคน
แนะนำมากันแล้ว
แนะนำมากะจะสิเปลี่ยน
แม่น แบบนี้ใส่ไม้แป๊บอยู่เฮ้ย
เอาไปวันชิวๆ
มาแต่บ่เขียน
แป๊บนั่นอยู่บ่
อืม
แป๊บวันชิวๆนะคะอย่าลืมเข้ามาติดตามช่องคนด้วยนะคะแป๊บวันชิวๆ
อันเพื่อนต่อกันเลยบ่
ก็แล้วแต่เธอและเธอก็เขียนไว้ที่ละรหัสพงรหัสผ่านโอ้ยเนาะมันแล้ว
นี่เจ้าเขียนอันนี้
นี่แหละพี่น้องเรามาปรึกษาเจซี
แป๊บวัน
นั่นนี่บ่วันนั่นนี่บ่
วันนั้นนี่แหละมันจะง่าย ว่าแหวนไม่หานอากาศนอนอันนี้นอนนกโหลดมันจะง่าย
อย่าว่างเนาะ ชิวๆบ่ชิวหน่อยเดียวเนาะ
ชิวชิว
อันนี้ ไปว่าชิวๆเนาะเอาอะไรเฮ้ย
เอาละไหมบันทึกจึกจักเฮ้ย สร้างช่อง
มาถึงขั้นตอน นั่นดิ
เอาคือเป็นแบบนี้
คือเป็นอะไร
มันก็ออกเข้ามาหน้านี่
แล้วก็เฮ็ดอะไรต่อไป
แล้วก็มีโคลโลโลไหม
จะขอไปหาน้ำมันขึ้นอยู่สับไปวันชิวๆนะ
นี่ไง แล้วก็จะสร้าง อันนี้ยังไม่นั่น ออกก่อน อันนี้คือสีถ่ายวิดีโอลง มานี่ก็สิครับไปยืนยันตัวตน ด้วยเบอร์โทรศัพท์
เดี๋ยวเลย
เขาในโครม อันนี้ หัวโพสเนี่ยกูเล่นบ่เป็นกันยังวะ ออกดู มันเข้าในใส่ซาฟาลงซาฟารี
คืออะไร
Google Chrome มันบ่มีตีบอกอันนี้
Google Chrome อย่าบอกได้ของเธอบ่มี Google Chrome
มึงสิไปตายซะเฮ้ยกูโคมบ่ เอาโคมไปซะเฮ้ย
มันมีแต่อีหยังซาฟารีซาฟาเลิน
มีแต่ Google แม่มอันนี้โมง
โมบอ ซาฟารีบ่แม่นบ่
น่ะมันเป็น
โอ้ยมาตั้งตัวหัวโพนฉันถึงไปบ่เป็น
เบิ่งสิไปโหลดมาเด้อ Google Chrome น่ะ
ใช้เวลา
ว่าไอโฟนมันใครเขาโคมบ่เขาบอกว่าเขาซาฟารีเด่นนะโคม
นี่ดิ หากมันยังเฮายังบ่ได้ตั้ง
ตัวเองบ่ตั้งออกไป
อะไรกด
จักอีหยัง ยังขาหมูสู่กินอีกแล้วบัดนี้
อาเมนบอก
จะกินตำ
โอ้ปะปะยาปอกปอก
ขาหมูสู่กิน
รอสักครู่เจ้า โอ้ยเห็นก็เป็นลูกบ่ดี
เจ้าหนังใดผัวกับว่าท่านได้เป็นมดลูกบ่ดีเลย โอ้ยฮ้อนเด้ค่ะพัดลมเนี้ยคือบ่เย็นแต่ว่า
มันบ่แม่นฮาตาลิ
เย็นแต่เฮา
มันเลยบ่เย็นมันบ่
เอา
จักห้องนะหัวใจเธอน่ะจักห้อง
อาย
หลายคน
อาย ข่อยฮักเจ้า
หัวใจน้องทั้งปล่อยก็ห้องบ่ได้ แต่มันสิโจงโพงแล้วผู้ใดมา
เนาะ
จี้หัวใจเจ้าเลยนั่น
เนาะ โอ้โห
เดี๋ยวจะไง
เออคือความหมาย
รอสักครู่เจ้า
มาเบิ่งกันค่ะว่าตกลงนางสิได้ใส่ซื้ออีหยังอย่างเป็นทางการนะคะแป๊บวัน
ชิล
ชิวๆนะคะจักหน่อยค่ะ
ชิลมากแล้วก็ชิลด้วย
สิหิวข้าวเลยสู้ ปวดหัว
โอ้ยเห็นกันที่หอยแม่งแม่
กินสักก่อนกินข้าวสักก่อนตำหุ่งคลายเครื่องมาแหละ เมื่อยได้สู่ ตกลงชื่อช่องของพวกนางก็คือแป๊บวันชิวๆนะคะ
ดีแล้ว
แต่ มันยังเสี่ยมกันไม่ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรหรือว่า เป็นเพราะเบิร์ดบอก อันนี้ฉันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะเพราะว่าฉันไม่เคยเจอปัญหานี้
เบิกเขาก็ใส่ถุงเท้าแหละไม่ได้กินข้าวเด้อ
มาพี่น้องเอ้ยกินข้าวค่ะตำมะฮุ่งปิ้งสิ้นหลอดค่ะ
เก็บหมดแล้วครับ
เฮ็ดบ่แล้วก็สิได้หนีป้าเพิ่นเลยสิไปหาอามาล่าแหละค่ะ อยู่เทียงนางตุ๋ย
เอาสิบ่ให้เฮาท้องแตกบ่แบบ
นางสิพาไปโคตรมันต่อ
เฮาก็สิแคนแป๊บเฮาก็แคนก้นไปนำอีกอย่ายากเฮ้ย
โอ้ย มันแล้วก็คือไม่แต่ถ่ายคลิปลงอ่ะพี่น้อง ตอนนี้ยังบ่ทันมีคลิป ชิมซะก่อน
เครื่องนึงนั่นแหละตอนบ่เล็กแต่ให้จะได้แนะนำมึงอ่ะ
มันบ่แล้วเครื่องหนึง
แนะนำกับไผกัน ต้องหาถามผู้ฮู้นะคะ
ใช่ป่ะ
YouTube มันหกเห็นยัง
เนาะ
กินซะก่อน
แม่นความ
ถามกูไง Google
ถามสิริบอก
เพราะเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น
Thank you ค่ะ
มาพี่น้องเอ้ยกินข้าว
หืม มึงเราไปทำไป ทำอำมาลา
มันทำหาย
ไปยังก่อนอีกอ่ะแค้นกดไปป่า
บ่ให้นั่นแหละ
อย่าไปยอม
มันทำทุกหาย
บ่ของเราเราก็ยังเฮ็ดได้
เฮ็ดได้ของเฮาก็ยังเฮ็ดได้
ของเรา
ไปกันอีกเนาะมันจะนำกดอะไรไปเฮ้ยอย่าไปยอม
ของเฮาก็ ตกลงจะไปนำกันใช่ไหม
ไปด้วยกัน
โอเคพี่น้องคะ
เนาะ
ตอนนี้นะ อันช่องเพิ่นน่ะตั้งแล้วค่ะ
โดย
แป๊บวันชิวๆนะคะ แต่ยังบ่ทันได้มีคลิปลงเดี๋ยวให้เพิ่นไป
เนาะ
ถ่ายคลิปลงอีกเทื่อนึงเปิดตัววันที่ใดคะ
สิเปิดตัวในวันที่1เดือน 9นะพี่น้อง
วันที่ 1 เพิ่นว่าวันที่1เดือน9เพิ่นจังสิ
แม่
เอาคลิปลง
จังสิมีคลิปลง
เพราะว่าตอนนี้มันก็28 29แล้วมันสิสิ้นเดือนก็เลยแบบจะเริ่มต้นเป็นเดือนใหม่ชีวิตใหม่เข้ามาเลยดิ
เดี๋ยวให้เพิ่นไปอะไรนะครับครอบครัวเพิ่นนะคะ
เนาะ
อันนี้จะมี
ไป featuring ก่อน
บ่ได้เฮ็ดอิหยังให้แค่มีแต่มายืนยันให้เพิ่นซื่อๆ
มาแบบ
ขั้นตอนต่อไปเรื่องเพราะว่า
มาปรึกษาซื่อ
แบบมาปรึกษาวิธีสร้างซื่อ
เทื่อนึง ค่ะดิฉันไม่ได้เก่งนะครับดิฉันไม่ได้ <laughs> แต่ฉันงมค่ะฉันเฮ็ดทะเลฉันงมเข็มค่ะ ไม่ได้ถามใครฉันก็งมของฉันมา
บุญคุณนี่สิบ่ลืมเนาะแบบ
ไม่ค่ะ
บุญคุณที่แนะนำ
เธออย่ามาพูดเรื่องบุญคุณ
เอาเจ้าเสียอาวุธแบบไหนนะ
บุญอยู่วัด
เอาบุญอยู่นั่นเลย
โอเคพี่น้องคะเดี๋ยวจะติดตามคลิปหน้าแล้วกัน หลังจากกินข้าวแล้วเราก็สิ เดินทางพ้นไปบ้านนาวาค่ะไปหาหญิงอำมาลาค่ะ
Yes
อยู่เทียงเพื่อนสาวหญิงตุ้ยตุ้ยนะคะ ติดตามคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณขอบคุณอย่างไรก็อย่าลืมนะคะเตรียมพบกับช่องน้องใหม่นะคะวันอะไรแบบวัน
สบายดีเด้ อ
ชิวๆ
เย้กำลังจะเกิดแล้วในวันที่1เดือน9เด้อค่ะเด้
กำลังจะคลอดนะคะ
อ แม่
เดี๋ยวจังรอติดตามรอบเป็นกำลังใจให้เพื่อนในเด้อค่ะพี่น้องจังได้กันบ่ยากดอกง่ายๆชิวๆชิวๆค่ะไปแล้วค่ะ
เนาะ เนาะชิวๆสิไปหาถ่ายแถวน้ำไหลชิวๆสบายดีเจ้า
ค่ะมันจะไหลลื่น